เจ้าแม่ประดูเงินครับกองทัพเรือนาวาโทไพฑูรย์บุญแช่มเป็นผู้จัดการครับพลทหารสิทธิสานันตบุตรเป็นหัวเรือจ่าเอกสมพงษ์พันพรหมครับเป็นนายท้ายเรืออายุเรือนี้ประมาณแปดปี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
ครับ
ทีวีไทยขอถือโอกาสนี้นำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกเรือยาวนะครับชิงเจ้าสายน้ำมรดกแห่งสายน้ำวัฒนธรรมที่สืบสานนะครับ
ครับ
สนามนี้ถือว่าเป็นสนามที่ สิบ สนามสุดท้ายนะครับที่ทีวีไทยทำการถ่ายทอดสด วันนี้ผมอนุมัติเวชประเสริฐสุขคุณองอาจใจทัศน์กุลนะครับพร้อมด้วยคุณพรชนกฉลาดแย้มรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ
ครับ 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 ครับในการแข่งขันวันนี้นี่จะมีการแข่งขันถึงสามประเภทด้วยกันนะครับก็คือห้าสิบห้าฝีพายสามสิบฝีพายแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือยี่สิบสามฝีพายนะครับเป็นเรือยาวขนาดจิ๋วแต่ว่ารสชาตินั้นสุดยอดนะครับ
ครับ ครับ ครับซึ่งก่อนที่จะทำการถ่ายทอดสดมีเรือยาวประเภทเจ็ดฝีพายด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องของหลายๆสนามนะครับที่ทีวีไทยทำการถ่ายทอดสด
ใช่ครับ ครับ ครับ
ถือเรียกว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีนะครับระหว่างผู้นำท้องถิ่นผู้นำความคิด
ครับ
กับราษฎรทั่วไปนะครับที่ใช้เรือยาวนั้นเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ก็ถือโอกาสนี้นะครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะทำการถ่ายทอดสดนะครับหมู่บ้านเขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับในอดีตเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆที่ชาวบ้านต้องประสบกับปัญหาน้ำเค็มท่วมพื้นที่การเกษตรและขาดแคลนน้ำจืดอุปโภคบริโภคแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ที่มีพระราชดำริให้กรมชลประทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่าขึ้นเมื่อเกือบห้าสิบปีที่แล้ว จึงทำให้ชาวเขาเต่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ติดตามรายงานพิเศษชุดนี้ครับ
เชิญครับ
ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในเขตอำเภอหัวหิน ในหมู่บ้านเขาเต่าที่มีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ยากลำบาก ถนนเป็นดินเลน เป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่มีน้ำสำหรับดื่มกินและทำการเกษตร ขณะเดียวกัน ดินก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก เพราะเมื่อน้ำทะเลขึ้น น้ำก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ทำให้ผลผลิตเสียหาย จึงมีพระราชดำริและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน หกหมื่น บาทแก่กรมชลประทาน เพื่อให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่าจนแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นับเป็นโครงการตามพระราชดำริด้านชลประทานแห่งแรก
เมื่อก่อนในอ่างเก็บน้ำเนี่ยเรายังไม่ได้สร้างอ่างมันเป็นทุ่งตะกาศคือน้ำเค็มขึ้น หลงได้เฉพาะหน้ามรสุม หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จผ่านแล้วก็เห็นคนตักน้ำท่านก็เลย ถามว่าเอาน้ำ มาจากไหนชาวบ้านบอกน้ำมาจากชายเขา น้ำพอไหมไม่พอพอถึงฤดูแล้งมันก็แห้งไป จะเราจะได้เฉพาะหน้าฝนช่วงนั้น ในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านว่าเอ๊ะมันไม่มีแหล่งเก็บน้ำเลย กันกันก็เลยว่า มีอยู่มาพอสองพันห้าร้อยหก อยู่ๆก็เกิดโครงการพระราชดำริ
ตั้งแต่มีอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หมู่บ้านเขาเต่ามีความเจริญและอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ทำให้ชาวบ้านมีน้ำอุปโภคบริโภคและเลี้ยงปลา รวมทั้งเพื่อการเพาะปลูกพืชอีกด้วย นอกจากนี้อ่างเก็บน้ำเขาเต่ายังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาพักผ่อน ส่งผลให้ชาวบ้านในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มันแห้งแล้งแล้วก็มานี่แหละที่ว่าทำอ่างเก็บน้ำนี่ ก็เจริญขึ้นดีขึ้น
ค่ะ แล้วคุณลุงอยากบอกอะไรท่านบ้างคะ
ก็อยากบอกให้ขอให้พระองค์ท่าน จงหายป่วยหายไข้ ไปได้อยู่กับ ประชาชนนานๆรักครับ
รักในหลวงมากแค่ไหนคะ รักมากแค่ไหน
ก็รักแบบหมดหัวใจฮะ <laughs> แกก็มาทำความเจริญให้เยอะเลย
อืม
ในหลวงองค์นี้รักมากนะ แก แกไม่รังเกียจประชาชนเลยแกเป็นห่วง พูดน้ำ พูดน้ำตามออก <laughs> หมดตอนนั้น <laughs> ลุง
อยากจะบอกในหลวงยังไงบ้างคะว่าเรารักท่านมากอะค่ะ
ฮะ
เราอยากจะบอกในหลวงยังไงบ้างคะว่าเรารักท่านมากแค่ไหนอะค่ะ
โธ่ ก็บอกว่าเอาชีวิตเขาแลกแทนในหลวงได้อะ จริงๆนะพูดเป็นความจริงเลยล่ะ พูดถึงว่าเปรียบเทียบนะใครจะไม่ทำลายในหลวงมาทำลาย เอาชีวิต ลุงจวนก่อนดีกว่า จริง รักมากเลยนะ
จากจุดเริ่มต้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนประชาชนในถิ่นทุรกันดารและได้รับรู้ถึงความยากลำบากของประชาชน หมู่บ้านเขาเต่าจึงเป็นเสมือนโรงเรียนธรรมชาติแห่งแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของพระราชดำริเรื่องน้ำที่ทรงเห็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดว่าน้ำคือชีวิตของประชาชน
ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมได้ชมสารคดีเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริเขาเต่านะครับซึ่งถือว่าเป็นโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับทางน้ำแห่งแรกของเมืองไทยนะครับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และปีนี้เป็นปีที่สองที่ทีวีไทยทำการถ่ายทอดสด
ครับ
ปีที่แล้วเรามีความทรงจำดีๆนะสำหรับการแข่งขันเรือยาวที่นี่คุณองค์อาจ
ใช่ ครับก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นสนามสุดท้ายประจำปีนะครับ
ใช่ครับ
ในร่องน้ำแดงนั้นเที่ยวแรกนี้จะเป็นเทพประธานพรครับแล้วก็ร่องน้ำน้ำเงินก็คือเพชรประดู่ สำหรับร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินนั้นอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนิดนะครับว่าร่องน้ำแดงก็คือร่องน้ำที่อยู่ด้านหน้าหรือว่าใกล้ตัวเรานะครับ
ครับ
แต่ว่าทางร่องน้ำน้ำเงินก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับเทพ
ครับ ครับเทพประธานพรนะคุณองอาจมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับอายุเรือหนึ่งปีนี่ทำเสาใหม่แน่นอนนะครับโดยช่างจำลองแซ่โง่ครับชนะเลิศที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็เป็นรองแชมป์เก่าอยู่ด้วย
ครับ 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 ครับมาจากวัดหอมเกร็ดนะครับเทพประธานพรแชมป์มากมายเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เพชรประดู่นะครับมาจากเทศบาลตำบลวัดประดู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีคุณธงชัยพริกแก้วครับ
ครับ
โอ้ยี่สิบวินานจังเว้ย
เป็นผู้จัดการเรือคุณบุญเลิศวันดีเป็นหัวเรือครับท้ายเรือก็คือสำชายวันดีอายุเรือนี่แหมเพิ่งจะสามปีเรียกว่า
อยู่คงเมื่อยเลย
ครับ
เพิ่งจะเริ่มแต่ว่าโอ้โหประวัตินี้ไม่ธรรมดาครับเป็นแชมป์
อืม
ในการจุดปล่อย
ที่สนามหัววังพนังตักขึ้นโขนชิงธงนะครับ
ครับทีวีไทยถ่ายทอดด้วยนะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็น สนามนั้นเป็นสนามที่เป็นเอกลักษณ์ของทางใต้เขาเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับในเที่ยวแรกกติกาการแข่งขันก็จะแข่งขันแพ้ชนะกันสองในสามเที่ยวนะครับถ้าเผื่อว่าผลัดแพ้ชนะนี่มีเที่ยวสามถ้าลำไหนชนะสอง เลยนะครับระยะทางก็ประมาณห้าร้อยเมตรครับ
ออกไปแล้วครับ
มาแล้วโอ้มาจริงๆนะท่านผู้ชมครับเที่ยวนี้ดูที่ว่าในน้ำของร่องน้ำแดงครับในน้ำเทพประธานพรเทพประธานพรอยู่ร่องน้ำแดงไม่ยอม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 ไม่ท้อไม่ใจไม่กลัวศักดิ์ศรีแล้วไม่กลัวศักดิ์ศรีในน้ำร่องน้ำน้ำเงินเพชรประดูเพชรประดูมาจากสุราษฎร์ธานีผายบทผายพี่ผายบทผายพี่ผายขยี้ผายจี้หนีมาแล้วหนีมาแล้วเนี่ยนะเทพประธานพรจี้จี้จี้ตามมาติดๆแล้ว
เอาลุยดูซิว่าจะผ่านผ่านร้อยห้าสิบเมตรแรกต่างคนต่างไปต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเปิดดูซิว่าเที่ยวนี้เทพประธานพรแชมป์ถ้วยพระราชทานปีที่แล้วต่างคนต่างไปต่างคนต่างใส่กำลังไม่ยนไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ในน้ำเพชรมาดูเพชรมาดูท่านนายกสมใจท่านนายกสมใจเทศสะพานวัดมาดูอยู่ร่องน้ำเงินเอาลุยเอาลุยสุราษฎร์ธานีบนพี่จีนครปฐมนครปฐมนครปฐมร่องน้ำร่องน้ำแดงบนพี่จีแดงใส่ดีขึ้นมา
ผ่านไปสองร้อยเมตรในอีกสองร้อยเมตรจะติดเป็นข้างล่างจะทันหรือพัฒนาของเทพประธานพรไอ้หนุ่มแม่โขงดูล่องน้ำสีแดงสีแดงแสงจี้มาแต่ว่าเรือดีเรือดีเพชรประดูจากสุราษฎร์ธานีล่องน้ำเรือกอดคอกอดคอจะแซงจะแซงเพชรประธานพรจะทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันไม่รู้ในนามของนักราปัตมะในนามของเรือเทพประธานพรตอนนี้เอาเรือจ้าล่องน้ำแดงก็ดีน้ำเงินก็ดีในนามของสุราษฎร์เรือแชมป์เพชรประดูก็ดีเอาจ้าดูสิว่าเรือแปดสิบเมตรสุดท้ายจะหนีได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้แปดเมตรสิบแปดเมตรแปดสิบเมตรสุดท้ายมาดูสิว่าวีดูสิว่าเพชรมาดูจะทำยังไงเพชรมาดูเพชรมาดูเพชรมาดูเริ่มหนีเริ่มหนีเทพประธานพรไล่บนไล่พี่ไล่เสียไล่สีจะทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันเทพประธานพรเทพประธานพรเพชรมาดูเพชรมาดูเทพประธานพรเทพประธานพรล่องน้ำแดงเพชรมาดูน้ำเงินเข้าเส้นชัย